แหมกลับมาแล้ว วันนี้อยู่กับเกม Cube World นะครับ เกมที่สมัยเด็กๆผมเคยได้เล่นแล้วแบบว่าเกมมันสนุกมากก็เลย ไปซื้อมาเล่นนี่คือ มาเริ่มเกมกันเลย New Character เราจะเป็น เฮ้ย กบน้อย งั้นเราจะเป็นกบ เราเลือกที่จะเป็นกบกันดีกว่า กบผู้หญิงกับกบผู้ชาย ต่างกันยังไงวะ <laughs> อ๋อ ผู้หญิงมีขนตา โอเค งั้นเราเป็นผู้ชายดีกว่า เราจะเล่นเป็น Warrior หรอ Ranger Mage เฮ้ย เราเล่นเป็น Mage ดีกว่า หน้าตาก็เอาเป็น หน้าตา นี่เรายิ้มอยู่ตลอดเวลา แสดงถึงความอารมณ์ดี เป็นคนมองโลกในแง่ดีนั่นเอง ส่วนตาต้องแบ๊วๆหน่อย ไม่อันนี้ <laughs> ตานี่ปั่นเดียวอะ <laughs> เอานี่แหละ สีผมมันไม่มีอะ ตั้งชื่อว่าอะไรวะ กบน้อย กบน้อย ข้าคือ เจ้าชายกบ แป๊บนึงนะ เจ้า ชายกบ นี้เรา create เลย นี่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเราอยู่บนเกาะเหรอ เชี่ยอยู่บนเกาะ กูติดเกาะไอ้เชี่ย เฮ้ย สวัสดี เฮ้ยโจรสลัด ซา ซาอูน่า Welcome to Warlock เฮ้ยมันให้อะไรมา ของอะไรหรือเปล่า ของดีหรือเปล่า อันนี้เหรอ อ๋อ มันให้ quest ดูราเลอร์ฮิล sheep killing ให้ฆ่าแกะ ใช่ไหม ฆ่าแกะ โอเค ไอ้เชี่ยเออเพิ่งเจอหน้ากัน เพิ่งเจอหน้ากันมึงให้ quest กูเลยเหรอ โอ้โห ดูตามันดิ <laughs> ตาเหล่ซะด้วย เฮ้ย สวัสดี อันนี้ก็ pirate อะอะไร I like your style นี่เป็นไง ชอบสไตล์การแต่งตัวของผมหรือเปล่า ข้าเนี่ยเจ้าชายกบน้อย สไตล์การแต่งตัวที่เก่งมาก อุ้ยแม่มด แม่มด วิชมินา Hello nice to meet you ยินดีที่รู้จัก อะไรอะ Don't you have a party เอ้ย a pet ไอ้เหี้ยกูไม่มีสัตว์เลี้ยง เป็นกบมันต้องมีสัตว์เลี้ยงด้วยวะ เฮ้ยเรือ เฮ้ยเรือไม่ต้องซื้อหรอ ที่ผมจำความได้เมื่อก่อนมันต้องให้ซื้อนี่ว่า ก็เก็บมาเลย โดมาเลยนี่เรือ ตุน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  you receive the boat โอ้มีเรือแล้ว ก็ว่าอยู่ว่ากูจะเดินไปตบแกะได้ไง อยู่ในเกาะเนี่ย มันให้กูขับเรือไปนี่เองเฮ้ยไก่ ไก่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 อุ้ยลูบหัวไก่ได้ด้วย เป็นไง กบกับไก่ก็ไก่เหมือนกันแหละ อะไรอะ ให้ quest มาอีกแล้วเหรอ รอบนี้ฆ่าแกะ50ตัว <laughs> นี่กูเป็นผู้ฆ่าแกะแล้วนะถ้าเกิดกูเนี่ย อุ้ย quest ทอง เดี๋ยวนะทุกคนเสียงเกมมันดังไปปะ มันฮึกเหิมเกินไปวะแป๊บนึงนะ โอ option อุ้ยเสียงก็ 10% แล้วเนี่ยว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต้องไปเป่าข้างนอกว่ะ มา โอ้โหสุดยอดเลยไปเลยพร้อมลุย เคลียร์คุยกับพวกมันละ ไหนไอ้นี่ใครโอ้โห โอ้โหแล้วมาเต้นเยี้ยวเยี้ยวอะไรต่อหน้ากูเนี่ย <laughs> อะไรอะให้ quest มาอีกแล้ว ไอ้ฆ่าไก่กูไม่คุยกับพวกมึงแล้ว กูคุยกับทุกคนกูคุยกับทุกคนคือแบบว่า มันให้ quest กับกูทุกตัวเลย ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงไม่ทำกันเองวะ คุยกับมึงได้ quest ด้วยปะเนี่ย อ๋อไม่ได้นะไม่ได้โอเค เราเพิ่งเริ่มเราคงทำอะไรไม่ได้เรานั่งเรือไปเลยดีกว่า แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าแกะมันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย หรือว่ามันให้เรามาตรงนี้วะ อวตาร Altar of Aria โอเคงั้นเป้าหมายเราตัวนี้แล้วกัน เกาะเยอะเหลือเกินเลย ไม่เป็นไรไปตรงนั้นแล้วกัน เราจะมาตรงนี้ เราต้องไปทางนี้ กด E เชี่ยไปจากหมู่บ้านนี้แล้ว กูไม่อยู่แล้วให้แต่ quest กูได้มา3 quest เนี่ย โอ้โห ตรงนู้นก็น่าไปนะน่ะ มันคืออะไรวะ ไม่เราจะไปทำตาม quest ก่อนโอ้โหแล้วเชี่ยไกลจัด เฮ้ยแวะก่อนปะ แวะก่อนดีกว่า มันคืออะไรอ่ะคล้ายๆโบสถ์เลยเอ้า แล้วเรือกูอ่ะ เรือกูหาย โอ้ยไม่ได้ไปไม่ถึงจุดหมาย อุ้ย skill เหรอ อุ้ยเหาะได้ ว้าว โอ้โหเหี้ยเกาะเอ้ยกบกู กบนักบิน อ๋อนั่นไงเรือ คือเรือมันไม่ถาวรเหรอกูงงว่ะอุ้ยสุสาน กูเชื่อโบสถ์ก็โบสถ์บอกวะ นี่กบนักลอยว้าว ว้าวเก็บเรือก่อนเลย You receive the boat เย้ได้เรือแล้ว อุ้ยหัวกะโหลกเต็มเลยอ่ะ ก่อนนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ โอเชียนนะเก็บไปก่อนแล้วกัน You receive the divine harp คืออะไรวะ divine harp แล้วตรงนั้นคืออะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอดูก่อนตรงนี้คืออะไร อ๋อมันก็คือจุดเกิดเนาะ โอ้โอ้โอ้เชี่ยกูกดที่อะไรอะ อุ้ยมันคืออะไรอะ อ๋อ skill ulti มันกด R ที่ อ้าว กูดาวฟรีเฉยเลย ไอ้พวกนั้นใครอะ น่าจะโจชาร์จก่อนเลยตอนเวลาสู้ อืม อืม อืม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  อืม อืม อืมอืมนี่เจอนักเวทกบน้อยเจ้าชายกบผจญภัยเชื่อเอ้ยปิดเสียงเลยได้วะ ไม่เอาดีกว่าเสียงมันเป็นอรรถรสของเกมว่ะ เราต้องมีแล้วครูเข้ายังไงตรงเนี้ยอยากเข้าไปอะ ข้าขอเข้าไปหน่อยได้ไหม อยากรู้ข้างในมีอะไร อ๋อนี่ทางเข้าใช่ไหม อุ้ย อุ้ยนั่งก่อนเลยกูเมื่อย มีอะไรบ้างวะ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่บ้านใครกันนะ แต่เจ้าชายคนนี้ขอยึดเลยละกันบ้านกูเลี้ยว อ้าวไม่มีอะไรนี่หว่า อ๋อมันมีแค่นี้หรอ โอเค เป้าหมายเราคือตรงไหนแล้วนะลืม ตรงนี้ใช่ไหมวะมันคือใช่ตรงนี้ไหมวะใช่ดิมันมีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้อะ โอ้ยแมปมันดูยากเหมือนกันเนี่ยเกาะมันเยอะว่ะ กบน้อยผจญภัยกับ quest ที่ เยอะมากๆโอ้โห3 quest quest มันเยอะเลยขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเวลานั่งเรือเดี๋ยวเรือมันหายเพราะงั้นกูต้อง ใช้คุ้มค่า ค่าต้องใช้คุ้มค่า รันทดชิบหาย ไปเลย มันมีเวลาบอกไหมว่าเรือจะหมดตอนไหนอะเฮ้ย กลิ่นอายผจญภัยมันเกิดขึ้นอีกแล้ววะ แล้วตรงนั้นกูจะขึ้นไปยังไงอะ ต่อไปได้ไหมอะว้าว ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ตึงตึงเจาะ ตึงตึงเจาะ แปลกใจจริงๆทำไมปลาไม่กินเหยื่อ ตึงตึงเจาะ ตึงตึงเจาะ ทะเลนี่มันกว้างอย่างจริงโอ้โหโทษที เนี่ยก็นั่งได้อยู่นี่หว่า แล้วทำไมเมื่อกี้มันเรือหายวะ คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วกูจะโจยแล้ว รอบนี้กูใช้ skill ulti ดูดิ จ้าปิ้ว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 โหโคตรแรง อย่ามาใกล้กูอ้าวกูแตก แล้วกูเกิดไหน อ๋อเกิดข้างๆโอ้โห ดีเนี่ยกูมีเรือ ฆ่าแตกได้อย่างไรเมื่อกี้ ulti ไปอัดหน้าเลยน่ะ อุ้ย อุ้ยมีรูปแม่มด คืออะไร แม่มดโดนจับขังไว้เหรอ ข้าจะมาช่วยเจ้าอย่างนี้แหละ ไหนแม่มด แม่มดเจ้าอยู่ไหน อุ้ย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 ไอ้เหี้ยกูจะช่วยมึงอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเลเซอร์อุ้ยอุ้ย มาดิ มาดิ คุณตีเลยปิ้ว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  ปิ้ว ปิ้ว แล้วก็หลบแล้วก็ชาร์จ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 แล้วก็ไงต่อแล้วก็ โอ้โห มึงอย่าล็อกหลบกับกูดิ <laughs> มึงดึงออกมาไม่ได้หรอโอ้โหขอดื่มด้วยนะ มา ulti กูมาอีกรอบนึงแล้ว ulti กูมาอีกรอบนึงแล้วโบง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  ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอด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 โอ้ยเชี่ยเชี่ยฉีดหนีศึกประชันเวท ระหว่างกบกับแม่มด อุ้ยอุ้ยอุ้ยดื่มเลยไปหนึ่งดื่มเลยไปหนึ่ง มาอีกรอบนึง โอ้ยเชี่ยเจ็บมาก อุ้ยอุ้ย ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ไอ้เชี่ยเอ้ยกูกินจนท้องกูบวมไหมเนี่ย มึงตายกูเหอะ อันตีอีกรอบนึง โป้ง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 โอ้ยชอบชอบเดี๋ยวกินแล้วไปหนึ่งไปหนึ่ง เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหมึงดูดเลือด โอ้โหมึงดูดกูดูดดิไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยยาหมดแล้ว ยากูหมดแล้วเฮ้ยศึกนี้แหละไม่มึงกับกูก็ตายกลายเป็นข้างนึงเฮ้ยมัน ยิงตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยตรงนี้ได้โดนป่ะโดนป่ะเฮ้ยโดนอยู่เดินอยู่ กูเจอแล้วตำแหน่งที่ข้าได้เปรียบ บอกเลยแม่มดก็ไม่สู้กบน้อยหรอก เอาไว้ใจไป เอาไว้ใจไป แล้วก็ skill R โบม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 นี่ที่สุด เอาของข้ามาเอาของไม้หมดโอ้โหได้ของเยอะจัด โอ้โห damage แรงมาก อันนี้คืออะไรเดี๋ยวลองอันนี้ดิ อุ้ยเลเซอร์ เอาเลเซอร์มานี่ได้เลเซอร์แล้วอันนี้ใช่ไหมที่ อันเนี้ย เฮ้ยแต่นี้แรงกว่าว่ะ โอ้เกือบตาย โอ้โหชนะแล้วเว้ยมีเลือดอะไรหรือเปล่ามีให้เก็บเลือดหรือเปล่า อ๋อคือมันเป็นบอสแม่มดหรอ เจอพลังของ กบเข้าไป อันนี้คือ mark อ๋อ เอา mark ออกแล้วเราต้อง mark ตรงนี้ อุ้ยเพื่อนมีฮิวเปล่า มีเลือดก็ดีมีเลือดก็ดี Hello my friend is out to approach barrier is บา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  อะไร มึงให้อะไรกูมา ไม่ใช่ quest นะโอเคมันคืออะไรอะ อ๋อ มึงมาที่ใหม่ให้กูผมอยู่คนละโยชน์เลยว่ะ อันนี้3ดาวว่ะมันยากกว่า ไป1ดาวก่อนแล้วกัน โอ้แค่2ดาวยังไม่ไหวอะไป1ดาวก่อนแล้วกัน นี่ไงติ๊กถูก2เกาะแล้ว แวะพักเกาะนี้ซะหน่อยฮะ เกาะนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห4ดาว What the fuck 4ดาว เฮ้ยแต่อาวุธเราก็4ดาวปะวะอ้าวมันเป็น1ดาวอะโอ้อย่างนี้1ดาว damage ก็พอๆแล้วปะ วันนี้10กว่าอันนี้ดีกว่า โอ้โห4ดาวโอ้โหไปไปกูไปเลยกูไปเลย ไม่ยุ่งครับเกาะนี้ไม่ยุ่งครับ เฮ้ยหมู่บ้านป่ะ อย่างนี้เราก็เก็บขวดยาได้ป่าวะต้องทำขวดยาไม่มีอะไรเพิ่มเลือดแล้วอะแต่ไม่มีดอกไม้หาดอกไม้ได้จากไหนสวัสดี มีที่เพิ่มเลือดหรือเปล่าอุ้ย ทำไมเป็นเงี้ย He is อ๋อมันคือรูปปั้นเหรอ งงไหม ทำไมเป็นรูปปั้นหมดเลยอะ อ๋อยังมีชาวนักผจญภัย Necromancer Spike Creature อุ้ยเตียง นอนได้ป่ะขอนอนเพิ่มเลือดหน่อยแล้วกันเฮ้ยเจ็บที่หาย อันนี้คืออะไร รูปดาบ He is purified คืออะไรย่ะ แข็งหมดเลยแล้วครั้งนี้ทำไงซื้ออะไรไม่ได้เลยดิไปดีกว่า ตรงยาวละไม่ไหวละ ขี้เกียจแวะละ เฮ้ยแวะเกาะนี้ดีกว่า ไม่เกาะมันเป็นสีม่วงอ่ะ เฮ้ยเป็นป่าใหญ่เหรอ ป่าใหญ่ป่าใหญ่เจ้าชายน้อย กับป่าใหญ่เฮ้ยอะไรเก็บไม่หมด ต้องมีอาวุธอื่นอีกไหมอ่ะ นี่ไง โอ้ยเรากลับมาใช้ได้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจออะไรไม่รู้เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ยของอุ้ยเจอดอกไม้นี่แล้ว งำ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 ไหนขอลองเลเซอร์หน่อย ฟิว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  ฟิวโหเบาจังอะ อ๋อต้องคลิกขวาอุ้ยโคตรเท่ เก็บแอปเปิลกินได้เข้าใจละอุ้ย4 ดาวเลยเหรอ เราไหวปะวะ ขอชี้หน่อย อี อี อีโอ้โหเลือด2,000กูเพิ่งเห็น มาดิมาดิ2,000แล้วไงอะ2,000มาแล้วไงอะนี่อี อี เราก็หลบ อี อุ้ยแรงมาก แรงมากเอาไปกิน เออ เออเออเออ เออ เออว้า โอเคกูไม่เล่นกับมึงละ ไปนู่นเลยดีกว่า ไม่อยู่แล้วจ้าโอ้โหมันเดินทางเหนื่อยเหมือนกันนะ เมื่อก่อนเราเดินทางเหนื่อยอย่างนี้เหรอวะหรือว่าเราเกิดตรงทะเลมันเลยแย่วะไม่เป็นไรเรามัน เจ้าชายกบกับทะเลอันกว้างใหญ่ อุ้ยอะไร เห็นเสาอะไรวะ คืออะไรนะ อ้าว ต้องมีกุญแจเหรอเข้าไม่ได้ไปนู่นกันดีกว่าอุ้ยเกาะกว้างใหญ่มาก โอ้เป็นภูเขาไฟ โอเค แล้วข้างนี้ไอ้ตรงนี้เป็นไร ลาวา เฮ้ยฝั่งนี้ก็น่าเนี่ยโอ้ ว้าว พอเห็นมาสูงไม่อยากเข้าเลยว่ะงั้นไปตรงนู้นดีกว่าเฮ้ย คืออะไร Altar of Aurora เจอมอน เฮ้ยมันทำอะไรลงไป เออ อะไรอะไรอีศาจวาบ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 เจอตีกู เองทำอะไร ทำอะไร อะไรทำอะไรอุ้ยแรงว่ะ อ๋อต้องทำลาย portal เหรอ demon portal ทำได้เลย เออ โอ้โหเลือดแม่งอย่างเยอะ โอ้โหต้องดูมันออกมา งานหินแล้ว ออกไป ออกไปจ้า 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 เออ จะแตกแล้ว อันตีแม่งเลยจุ่ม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  เฮ้ยแตกแล้ว ตึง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 อุ้ยอะไรอ่ะ เรื่องของดีมาอีกแล้วฮะกำไรเหรอ ทำไมต้องใส่เนี่ย อ๋อใส่ได้สองข้างนั่นเองอ๋อใช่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 จำได้แล้วจำได้แล้ว วิ ปิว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  เสร็จแล้วแล้วไงต่อแค่เนี้ยนะ นักเวท นักเวทจะไปทางนี้ หรือทางนู้นดี ตรงนี้มันใกล้กว่าแล้วอ่ะไปตรงนี้ดีกว่า โอ้เดวุฒดีมา ฮือฮือฮือ ต้อง3 ดาวแน่ หรือว่าไปตรงนู้นเลยดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่าภูเขาไฟมันจะมีอะไร โอ้ใหญ่มากๆใหญ่มากๆ หูหูอะไรตกใจ เฮ้ยว้ามาอย่างนี้เลยเหรอ มันคืออะไรอ่ะพวกเองเป็นใคร ยิงไปก่อนเลยไม่รู้ใครยิงก่อน เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยโอ้เห็นแล้วมันลงมาเยอะมากๆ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 เยอะมาก เออ เออ เออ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  เฮ้ย drop ของด้วยสวยเลย ออกไป เฮ้ยกิ้งหลบเหรอกิ้งหลบเหรอเฮ้ย พูดไม่สู้พวกมึงละไปสู้บนยอดเขาดีกว่าแสดงว่ายอดเขามันต้องมีอะไร อุ้ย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  โบะโบะอุ้ยโหแรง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  โบะ โบะโบะโบะโอ้โห เจอกบซอยหน่อย กบเข้าซอยบะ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 ไม่งงดิ งงดิงงดิเอาลูกขนุนไปกิน โอ้โห ไอ้พวกไซบอกพวกนี้ ในบอสอะไม่มีบอสเลย quest ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยมันให้ค่าให้หมดเลยเหรอ โอ้ยได้ที่ได้เตียงนอนละสบายละ โบะโบะโบะ เฮ้ยอะไรอะ มันมาปล่อยอีกแล้วเหรอ คือมันยังไม่เคลียร์ใช่ไหม ฆ่าไปเยอะนะ หรือจริงๆแล้ว ตรงนี้วะ โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอเคโอเคโอเค คิวเป็นบล็อกไอ้เหี้ยเป็นน้ำนี่หว่าเป็นลาวาโอ้โหสีมันเหมือนกับอย่างนี้เลยโอ้ย โห เออโหคลิกขวาสองทีแตก กูนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย นั่นไงมันขึ้นอยู่ บอสปะ ใช่บอสปะนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง ยิงมันบูมบูมบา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 ม เออเออไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อย่างเองนะไม่เท่าไหร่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 เว้ย จะโดน damage ให้ดูมาสู้กับแก๊งกบ โอ้โห โอ้โหโอ้ เอาไปกิน อุ้ย มีสองร่างเหรอ เก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน อ้าว โอ้ว้าว วูของเยอะมาก ของเยอะมากอ๋อนี่ไงได้ชุดเครื่องแต่งกายโอ้นี่ทำได้อุ้ยอันนี้ดีกว่า นี่ damage เราเท่าไหร่แล้ว damage เราเท่าไหร่วะโอ้ยไม่รู้อะ น่าจะแรงขึ้นมั้ง ไม่อยากอยู่บนทะเลแล้วว่าเดินยากมากเลยอะ วัวเริ่มแรงแล้วนะ บาบ บาบ นี่ โจะ อุ้ยอะไรอะโอ้โหได้ quest มาอีกแล้ว quest ทำอะไรอะ ฆ่าไก่ฆ่าไก่ฆ่าแกะ ฆ่าแกะ แล้วไหนว่ามันเกะไก่ไอ้ที่ไม่เจอสักตัว ไข่เนี่ย มีเงินอยู่200ครับยาได้ไหม อ๋อคือถ้าเกิดหยุด หรือว่าเรือพังวะ อุ้ย warp ได้โกะว่าน้ำไม่เป็นอ่ะ เรือแตกอ่ะ อุ้ยแต่กบ อุ้ยดำน้ำ แต่ข้างล่างไม่มีอะไรเนาะโอ้ยมี ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย อ๋อถ้าเกิดอยู่ข้างบนน้ำก็จะไม่เห็น แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างล่าง โอ้มันก็จะเห็นปลาอุ้ยปลาทอง โอเคโอเคโอเคสู้ไม่ได้แน่นอน เชี่ยเอ้ยถึกชิบหายมาไหนดูซิตรงนี้มีอะไร อาวุธกูเป็น1ดาวไปแล้ว damage 44โอเคกูต้องสู้ด้วย damage เท่านี้ใช่ไหม ได้เลย ขอทีตัวแล้วกัน โจะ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  ulti ก่อนเลย ulti เลย ulti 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 ไม่เท่าไหร่มา ตัวนู้นมาด้วย เอ้าตีไม่เข้าได้ไงอ่ะ เฮ้ยตีไม่เข้า โอเคตีเข้ายัง เฮ้ยตีไม่เข้า โอ้ยโกงเกินไปไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วจ้า warp เลยจ้า warp หนีเลยจ้าไม่อยู่แล้วจ้าโหป่ามันดูแบบว่าน่ากลัวจัด อุ้ยหมอกไม่ใช่หมอกสัตว์น้ำ <laughs> เฮ้ยคิดว่าหมอก น้ำก็ใสจังเลย หรือว่าตรงนี้มันโหดกว่าตรงนี้วะ อุ้ยสวยว่ะ เฮ้ยเจอหมู่บ้าน ใช่ปะ ไม่น่าใช่หมู่บ้านละ dungeon ปะเนี่ย อ๋อหมู่บ้าน โอ้โหสภาพมึงเหมือน dungeon เลยสัตว์โหจะมืดแล้วขอนอนหน่อยได้ไหม อุ้ยทำไมเข้าไม่ได้อ่ะแป๊บนึงนะสงสัยต้อง อุ้ยหรือว่ามันเราไม่ถึงขั้นจริงๆวะกูว่าใช่แน่ๆ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเราอาจจะมาตรงนี้ยังไม่ได้ทีแล้วเราฝืนมาก่อนแล้วไม่บอกวะ โอ้โหแล้ว คือเราต้องไปนี่ก่อนเหรอ โห10 กิโล เหนื่อยแทนเลยวะแล้วไม่มีเรือใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่มีเรือแล้วสวยเลย เรือกูก็หายแล้วนี่คืออะไร Clocard use advanced alchemy skill to explore the dead land อะไรอ่ะไอ้ไม่เข้าใจอยู่ดีนะ ว่าลือให้อัวทำอะไรนะ งั้นอัวก็จะไป อัวก็จะไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ออกจากเขตนี้เลย ไม่อยู่ละ